สำหรับทุเรียนนะคะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนนี้เขาอยู่ที่ระยะใบเพสลาดค่ะ ระยะนี้นะคะก็ต้องมีการดูแลกันด้วยนะคะ ไม่ใช่ปล่อยปละละเลย แล้วพี่ๆล่ะคะ ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่บ้าง เราก็เลยมีคำแนะนำดีๆ มาให้พี่ๆลองไปเช็คกันด้วยค่ะ ระยะใบเพสลาด ใบระยะนี้จะกางเต็มที่ มีการเจริญเติบโตทั้งความยาว ความกว้าง เป็นใบเต็มใบแล้วค่ะ แต่สียังเป็นสีเขียวอ่อน เพราะเป็นช่วงที่ใบเริ่มมีการสะสมอาหาร ซึ่งใบเพสลาดจะอยู่ในขั้นตอนการทำสีใบให้เขียวเข้มขึ้นค่ะ การให้ปุ๋ยทางใบก็ควรให้ในระยะนี้ เพราะใบในระยะนี้เป็นใบที่กางเต็มที่ พร้อมที่จะสะสมอาหาร เนื่องจากปากใบเปิดค่ะธาตุอาหารที่จำเป็นในระยะนี้ก็จะเป็นปุ๋ยทางใบ สูตร สิบห้า สามสิบ สิบห้า หรือ สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด ในอัตรา สามสิบถึงสี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ร่วมกับธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริม จำพวกแมกนีเซียม ซึ่งแมกนีเซียมจะทำหน้าที่ให้ใบเข้าสีได้เร็วขึ้น ใบเขียวเข้ม หนา และใหญ่ขึ้นค่ะ ในระยะนี้นะคะอาจจะมีโรคและแมลงรบกวนได้หลายชนิดเลยค่ะ เช่นโรครากเน่าโคนเน่า โรคใบจุดสาหร่าย โรคราสีชมพู ส่วนศัตรูทุเรียนที่สำคัญในระยะยอดอ่อนของใบชุดนี้ ก็คือเพลี้ยหอย เพลี้ยไฟ และเพลี้ยไก่แจ้ค่ะ ฮันแน่ ช่วงนี้ได้ยินมาว่ามีบางคนเจอเพลี้ยหอยใช่ไหม เป็นแล้วจะต้องทำอย่างไร หลายคนยังคิดไม่ตกใช่ไหมคะ วันนี้ไม่เป็นไรค่ะ เราจะมารับชมคำแนะนำดีๆ ที่ทางรายการนำมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ แล้วก็นำไปปรับใช้กันได้เลย เพลี้ยหอย เป็นแมลงศัตรูทุเรียนอีกชนิดหนึ่ง ที่สามารถเข้าทำลายทั้งกิ่ง ใบ และผลทุเรียน โดยการดูดกินน้ำเลี้ยง ทำให้ใบทุเรียนมีรูปร่างผิดปกติ ใบสีเหลืองซีด แห้ง กิ่งและผลบิดเบี้ยว มีรูปร่างผิดปกติ และกิ่งทุเรียนแห้งตายได้ เพลี้ยหอย เป็นแมลงขนาดเล็ก ที่สามารถหลบซ่อนตามซอกของหนามทุเรียนได้ เพลี้ยหอยนั้นมีหลายชนิด เช่น เพลี้ยหอยเกล็ดทุเรียน เพลี้ยหอยทุเรียนรัสเซล เพลี้ยหอยเปลือกไม้ การป้องกันกำจัดนั้น สามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่การวางแผนปลูกทุเรียน ไปจนถึงทุเรียนที่เริ่มให้ผลผลิต โดยมีวิธีการดังนี้ ขั้นตอนการเลือกใช้ต้นพันธุ์ กิ่งพันธุ์ ให้คัดเลือกกิ่งพันธุ์ที่ปราศจากเพลี้ยหอย โดยให้ดูตามซอกใบ หนาม กิ่ง ตา กลีบเลี้ยง และยอดอ่อน ซึ่งมักเป็นแหล่งหลบซ่อนของเพลี้ยหอย ใช้ศัตรูธรรมชาติของเพลี้ยหอย ช่วยควบคุมเพลี้ยหอย เช่น ด้วงเต่าลาย แมลงปีกใสสีเขียว มวน ตัวห้ำ แมงมุม และแตนเบียนชนิดต่างๆ หมั่นสำรวจแปลงปลูกทุเรียน ถ้าหากเริ่มพบการระบาดของเพลี้ยหอย ให้เด็ดใบ หรือตัดแต่งกิ่ง และยอดที่พบเพลี้ยหอย แล้วนำไปเผาทำลายทิ้ง รวมถึงกำจัดวัชพืชและพืชอื่นๆ ที่เป็นแหล่งอาศัยของเพลี้ยหอย ในกรณีที่ตรวจพบการระบาดในระยะเริ่มต้น เราสามารถใช้ปิโตรเลียมออยล์อัตรา ห้าร้อยถึงหนึ่งร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร พ่นกำจัดเพลี้ยหอยได้อย่างปลอดภัย ส่วนถ้าหากเพลี้ยหอยระบาดรุนแรง เราอาจจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง โดยควรมีการสลับกลุ่มสารเพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยาของเพลี้ยหอย เช่น อิมิดาโคลพริด อัตรา ห้าสิบ กรัม หรือ ไดโนทีฟูแรน อัตรา สองร้อย กรัม หรือบูโพทีโฟแรน อัตรา สองร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตร สำหรับเพลี้ยหอยในระยะตัวอ่อนนั้น เราสามารถใช้ พิริมิฟอสเมทิน อัตรา สามร้อยถึงสี่ร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ใช้ร่วมกับปิโตรเลียมออยล์อัตรา สองร้อย ซีซี ในช่วงนี้ระวังเพลี้ยไฟกันด้วยนะคะ เจอกันหรือยังคะ ถ้าเจอแล้วนะคะ ต้องรีบกำจัดเลย ส่วนใครที่ไม่เจอนะคะ ก็ต้องเรียนรู้ที่จะรับมือค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมความรู้ดีๆกันได้เลยค่ะ เพลี้ยไฟสามารถพบการระบาดได้ในช่วงที่มีอากาศร้อน มีแสงแดดจัด หรือในระยะทุเรียนแตกใบอ่อน ออกดอกและติดผลอ่อน โดยระบาดมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ เพลี้ยไฟมีขนาดเล็กมาก มีลำตัวยาวประมาณเพียงหนึ่งมิลลิเมตรเท่านั้น ตัวเต็มวัยจะมีสีเหลืองหรือสีน้ำตาลอ่อน ตัวเมียจะวางไข่บนใบอ่อนใกล้เส้นกลางใบ หรือที่ยอดอ่อนและผลอ่อน ไข่ของเพลี้ยไฟมีขนาดเล็กมาก ประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรเท่านั้น ระยะไข่อยู่ที่ สองถึงสี่ วัน หลังจากนั้นก็จะฟักเป็นตัวอ่อน มีสีขาว และจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้มขึ้น ในช่วงทุกระยะของใบอ่อนทุเรียน เพลี้ยไฟจะดูดกินน้ำเลี้ยง บริเวณเส้นกลางใบ ทำให้เส้นกลางใบกลายเป็นสีน้ำตาล และใบทุเรียนจะมีอาการหงิกงอ ซึ่งถ้าหากอาการรุนแรง ก็อาจทำให้ใบร่วงได้ ส่วนในระยะดอกอ่อนและดอกบานนั้น เราจะพบเพลี้ยไฟอาศัยอยู่ตามเกสรและกลีบดอก ทำให้การผสมเกสรไม่สมบูรณ์ และเกิดอาการดอกร่วง ในทุเรียนระยะหางแย้นั้น ดอกจะแสดงอาการไหม้ และในระยะผลอ่อน เราจะพบเพลี้ยไฟอยู่ตามซอกของหนามผลทุเรียน ทำให้หนามทุเรียนติดกัน เมื่อลูกทุเรียนโตจะกลายเป็นทุเรียนหนามจีบ หรือหนามติด ทำให้จำหน่ายไม่ได้ราคา การป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟสามารถทำได้โดย หมั่นสำรวจแปลงปลูกทุกๆสามวัน โดยเฉพาะในระยะแตกใบอ่อน ออกดอก และติดผลอ่อน ใช้ระบบสปริงเกอร์เหวี่ยงพ่นน้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวัน หรืออาจใช้เครื่องพ่น พ่นน้ำในฤดูแล้งให้ใบเปียกโชกทั่วทรงพุ่ม เพื่อช่วยลดปริมาณของเพลี้ยไฟให้อยู่ในระดับต่ำ ในกรณีที่มีการระบาดรุนแรง และจำเป็นต้องใช้สารกำจัดเพลี้ยไฟ ควรใช้สารกำจัดเพลี้ยไฟ สลับกลุ่มพ่นสลับกันเพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยา เช่น สไปนีโทแรม อัตรา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี สลับกับอิมาเมกดินเบนโซเอต อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี สลับกับอะบาเมกติน อัตรา หนึ่งร้อย ซีซี สลับกับฟิโปนิล อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ
ไหนใครตอนนี้กำลังเจอเพลี้ยไก่แจ้กันบ้างคะ ยกมือหน่อยเร็ว ถ้าเกิดว่ากำลังพบอยู่นะคะ ตอนนี้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลใจไปเลยค่ะ เพราะว่าเรานะคะมีคำแนะนำที่สามารถนำไปปฏิบัติกันได้ด้วย เป็นแล้วก็หายได้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เมื่อตัวเต็มวัยของเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียนเข้าไปวางไข่ที่ใบทุเรียน จะเห็นเป็นตุ่มสีเหลืองหรือสีน้ำตาลเป็นกลุ่มๆ ซึ่งจะมีไข่ประมาณ แปดถึงสิบสี่ ฟอง ตัวอ่อนขนาดเล็กมาก ประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตรเท่านั้น และเมื่อโตขึ้นจะมีขนาดประมาณ สาม มิลลิเมตร และจะพบว่ามีปุยสีขาวติดอยู่ตามลำตัวคล้ายหางไก่ จึงได้ชื่อว่าเพลี้ยไก่แจ้ หรือเพลี้ยไก่ฟ้า ถ้าลอกคราบเป็นตัวเต็มวัยจะมีสีน้ำตาลปนเขียว ขนาดประมาณ ห้า มิลลิเมตร และมีอายุได้นานถึง หก เดือน ตัวอ่อนและตัวเต็มวัยเพลี้ยไก่แจ้ จะดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบอ่อนของทุเรียน ทำความเสียหายให้กับต้นทุเรียนอย่างมาก ทำให้ใบอ่อนเป็นจุดสีเหลือง และไม่เจริญเติบโต หากมีการระบาดมาก จะทำให้ใบทุเรียนหงิกงอ และถ้าเพลี้ยไก่แจ้ เข้าทำลายในช่วงที่ใบอ่อนยังเล็กมาก และใบยังไม่คลี่ออก จะทำให้ใบทุเรียนแห้งและร่วงได้ ตัวอ่อนของเพลี้ยไก่แจ้ มักจะขับสารเหนียวๆสีขาวออกมาปกคลุมบนใบทุเรียน และเกิดเชื้อราตามบริเวณดังกล่าว ในระยะตัวอ่อนของเพลี้ยไก่แจ้ ทำความเสียหายให้ใบอ่อนทุเรียน ดอกอ่อน และผลอ่อนทุเรียนมากที่สุด การกำจัดเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียนนั้น สามารถทำได้โดย ใช้ศัตรูทางธรรมชาติของเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียน เพื่อควบคุมปริมาณ ได้แก่ ต่อ ด้วงเต่าปีกลายหยัก ด้วงเต่าสีเข้ม ด้วงเต่าลายสมอ แมลงปีกใส และแมงมุมชนิดต่างๆ เพลี้ยไก่แจ้มักจะเข้าทำลายที่ใบอ่อน ดังนั้นถ้าเราทำทุเรียนแตกใบอ่อนพร้อมๆกัน จะทำให้ช่วงเวลาการทำลายของเพลี้ยไก่แจ้มีระยะที่สั้นลง และความเสียหายลดลง ดังนั้นเราสามารถกระตุ้นการแตกใบอ่อนของทุเรียนให้แตกใบอ่อนพร้อมๆกัน โดยการใช้ยูเรีย สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ พ่นทางใบในอัตรา สองร้อย กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรต่อต้น ซึ่งการแตกใบอ่อนสามารถทำให้เกิดได้ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม หลังการตัดแต่งครั้งที่หนึ่ง ส่วนการแตกใบอ่อนครั้งที่สองนั้น จะอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคม ถึงเดือนกันยายน หลังการตัดแต่งครั้งที่สอง เกษตรกรควรสำรวจตรวจยอดอ่อนและใบอ่อนของทุเรียน ถ้าพบเพลี้ยไก่แจ้ ให้ใช้กับดักสารเหนียวสีเหลือง ล่อเอาตัวเต็มวัยมาทำลาย หรือฉีดพ่นน้ำบนใบอ่อนทุเรียนที่คลี่แล้ว เพื่อลดปริมาณเพลี้ยไก่แจ้ ในกรณีที่มีการระบาดรุนแรง และมีความจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง ควรใช้สารกำจัดแมลงต่างกลุ่มพ่นสลับกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยา เช่น ไดโนทีฟูแรน อัตรา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม หรืออิมาเมกดีนเบนโซเอต อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี สลับกับฟิโฟนิล อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ
ในช่วงนี้นะคะอาจจะพบกับไรแดงได้ค่ะ โอ้โห ไรแดงนี่เป็นศัตรูตัวร้ายของพี่ๆกันเลยใช่ไหมคะ แต่วันนี้ค่ะ ไรแดงจะถูกกำจัดออกไปแล้ว ถ้าเกิดว่าปฏิบัติอย่างถูกวิธี จะต้องทำอะไรยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ไรแดงแอฟริกันจะระบาดในสภาพแห้งแล้ง มีฝนทิ้งช่วง ตั้งแต่เดือนธันวาคม ถึงเดือนมกราคม และจะมีการระบาดหนักอีกครั้ง ในช่วงเดือนมีนาคม ถึงเดือนเมษายน ซึ่งเป็นช่วงแล้งจัด ไรแดงแอฟริกัน ทั้งตัวอ่อนและตัวเต็มวัย จะดูดกินน้ำเลี้ยง ที่อยู่บริเวณหน้าใบ ในช่วงระยะใบเพสลาด มองเห็นเป็นคราบ คล้ายผงหรือฝุ่นละออง ซึ่งมีผลทำให้ใบทุเรียนหยุดการเจริญเติบโต ร่วง ทำให้มีผลกระทบต่อการติดดอกและผลของทุเรียน การป้องกันกำจัดไรแดงแอฟริกันนั้น เราสามารถใช้ศัตรูธรรมชาติของไรแดง เพื่อควบคุมปริมาณ เช่น ไรตัวห้ำ ด้วงเต่า แมลงวันขายาว และแมงมุม เมื่อฝนเริ่มทิ้งช่วง และอากาศแห้งแล้ง มีลมพัดแรง ในช่วงปลายฤดูฝน เดือนกันยายน และเดือนตุลาคม และฤดูแล้ง ให้หมั่นสำรวจไรแดงบนใบทุเรียนเป็นประจำ หากสำรวจพบไรแดงกระจายทั่วทั้งสวน ให้ฉีดน้ำให้ทั่วในทรงพุ่มของต้น เพื่อลดปริมาณไรแดง หากพบการระบาดของไรแดงแอฟริกัน ให้ใช้สารกำจัดไร และไม่ควรใช้สารกลุ่มเดียวกันเป็นเวลานาน เพื่อป้องกันการดื้อยา เช่น ไพริดาเบน อัตรา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หรือโพพาไกต์ อัตรา สองร้อย กรัม หรืออะมิทราด อัตรา สองร้อยถึงสี่ร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำผสมน้ำ สองร้อย ลิตร
คุณผู้ชมคะ มีหลายคนเลยค่ะ ตอนนี้ที่กำลังกังวลใจนะคะ เพราะว่าเจอโรครากเน่าโคนเน่าในสวนทุเรียนค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ยในบางพื้นที่ก็ยังมีฝนตกนะคะ จากความชื้นเหล่านี้ทำให้เกิดโรคนี้ได้ค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ค่ะ เรานะคะก็มีคำแนะนำดีๆ ที่สามารถนำไปดูแลปฏิบัตินะคะ กับต้นทุเรียนที่เป็นโรครากเน่าโคนเน่าได้ จะต้องใช้สารอะไรบ้าง และมีวิธีการอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ
โรครากเน่าโคนเน่า โรครากเน่าโคนเน่าเกิดจากเชื้อรา มักจะพบในช่วงที่ฝนตกชุก และความชื้นค่อนข้างสูง เกิดขึ้นได้ทั้งบริเวณโคนต้นทุเรียน รากหรือใบทุเรียน หรืออาจจะติดไปที่ผลของทุเรียน
หากพบอาการรากเน่าโคนเน่า บริเวณโคนต้น ให้ถากหรือขูดเอาส่วนที่เป็นโรคออกไปให้หมดจนถึงเนื้อไม้ โดยใช้มีด ขวาน หรือสิ่ว จากนั้นทารอยแผลด้วยเมนโคเซปร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา สองร้อย กรัม ผสมน้ำ หนึ่ง ลิตร หรือเมทาเล็กซิล อัตรา หนึ่งร้อย กรัม ผสมน้ำ หนึ่ง ลิตร ทาบริเวณแผลที่เป็นโรค หลังจากนั้นอีกประมาณ สิบห้า วัน ให้ตรวจดูแผลที่ทาไว้ หากยังมีลักษณะฉ่ำน้ำ ให้ทำซ้ำอีกครั้งจนกว่าแผลจะแห้ง หรืออาจจะใช้เมนโคเซปร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา สองร้อย กรัม ผสมน้ำ สองถึงสาม ลิตร พ่นบริเวณแผลก็ได้ค่ะ สำหรับการป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า โดยการฉีดสารฟอสฟอรัสแอซิดเข้าลำต้น ให้ผสมกับน้ำ หรือใช้ฟอสฟอริกแอซิด สิบ ซีซี ต่อน้ำ สิบ ซีซี ใส่กระบอกฉีดยา ขนาดความจุประมาณ ห้าสิบ ซีซี และปฏิบัติดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ใช้สว่านเจาะเปลือกลำต้น ให้สูงจากพื้นดิน ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร เจาะเป็นมุมเฉียงลงเล็กน้อย ให้ลึกประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึงสอง นิ้ว ขนาดของรูเจาะต้องพอดีกับปลายกระบอกฉีด ขั้นตอนที่สอง นำกระบอกฉีดยา อัดฉีดน้ำยาเข้าไปในลำต้นจนหมด ระวังอย่าให้น้ำไหลซึมออกมาภายนอก หลังจากนั้นใช้ปูนแดงอุดที่รอยเจาะ ปริมาณน้ำยาที่ใช้ขึ้นอยู่กับขนาดเส้นรอบวงของลำต้นทุเรียน โดยถ้าเป็นทุเรียนที่มีอายุ เจ็ดถึงแปด ปีไปแล้ว ให้ใช้น้ำยาประมาณ หนึ่ง กระบอกฉีดยา หลังจากการฉีดฟอสฟอริกแอซิดไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน อาการเน่าของเปลือกทุเรียนจะค่อยๆแห้งลง โดยสังเกตแผลที่เน่าจะเริ่มแตกระแหง ในกรณีที่ต้นเป็นโรครุนแรงมากๆ อาจจะใช้วิธีอัดสารเคมีเข้าลำต้น ร่วมกับการทาแผลที่ลำต้นหรือโคน จะช่วยให้โรคหายได้เร็วขึ้นค่ะ เจอกันไหม เจอกันหรือเปล่า ใบจุดสาหร่ายค่ะทุกคน ในสวนทุเรียนนะคะของพี่ๆ เชื่อว่าใบทุเรียนคงจะเยอะใช่ไหมคะ อาจจะมีบางต้นบางใบที่กำลังเป็นใบจุดสาหร่ายอยู่ค่ะ ถ้าเป็นแล้วต้องรักษายังไงนะ ตอบได้ไหมเอ่ย ถ้ายังตอบไม่ได้ไม่เคลียร์ในเรื่องนี้นะคะ เราก็มีคำแนะนำดีๆมาฝากกันด้วย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ โรคใบจุดสาหร่าย เรามักจะพบในช่วงที่ฝนตกชุก และอากาศมีความชื้นค่อนข้างสูง สามารถพบได้ทั้งบนกิ่งและบนใบของต้นทุเรียน การป้องกันกำจัดโรคใบจุดสาหร่ายนั้น ควรตัดแต่งกิ่งทุเรียนที่เป็นกิ่งแห้ง กิ่งที่เป็นโรค หรือกิ่งกระโดง ซึ่งมีลักษณะกิ่งชี้ขึ้นฟ้า เพื่อลดความชื้นที่เป็นสาเหตุสำคัญของโรคที่เกี่ยวกับเชื้อรา ทำให้แสงอาทิตย์สาดส่องเข้าไปถึงในพุ่มใบ ช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อราโรคใบจุดสาหร่าย เมื่อตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคใบจุดสาหร่ายออกแล้ว ต้องนำออกไปเผานอกแปลงปลูกทุเรียน เพื่อกำจัดโรคใบจุดสาหร่ายในสวนทุเรียนให้หมดไป สำหรับการกำจัดเชื้อราโรคใบจุดสาหร่ายนั้น เกษตรกรสามารถใช้ยากำจัดเชื้อราได้ เช่น คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย กรัม หรือคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ อัตรา สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัม โดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้นให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตร
ฉีดพ่นทุก ห้าถึงเจ็ด วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก เจ็ดถึงสิบ วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ
ช่วงนี้ช่วงนี้ระวังให้ดีอาจพบโรคราสีชมพูได้ค่ะ แม้ฟังแค่ชื่อสีชมพูอาจจะทำให้ดูฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นโรคราสีชมพูแล้วไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนค่ะ แต่ถ้าเป็นแล้วจะต้องทำอย่างไรนะคะ วันนี้ค่ะเราก็เลยเตรียมคำแนะนำนะคะ มาฝากกันด้วย เดี๋ยวเราไปฟังและเตรียมตัวรับมือหรือป้องกันกำจัดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับการกำจัดเชื้อราโรคราสีชมพูนั้น ชาวสวนสามารถใช้ยากำจัดเชื้อราได้ เช่น คาเบนดาซิม อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย ซีซี หรือแมนโคเซป อัตรา ห้าร้อย กรัม หรือคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย กรัม หรือคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ อัตรา สามร้อยถึงห้าร้อย กรัม หรือแมนโคเซป ร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา สามร้อยถึงห้าร้อย กรัม หรือโพคอรัส อัตรา หนึ่งร้อย ซีซี หรืออะซอกซิโตบิน อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี หรือไดฟิโนโคนาโซล อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย ซีซี โดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้นให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตร ฉีดพ่นทุก ห้าถึงเจ็ด วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก เจ็ดถึงสิบ วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ
ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ตอนนี้ก็มีเกษตรกรหลายคนเลยค่ะ หันมาปลูกทุเรียนนะคะ จะดีไหมคะ ถ้าเกิดวันนี้เราลองมาปฏิบัติตามระยะที่เหมาะสมกับการดูแลที่ได้นำเสนอไป สัปดาห์หน้านะคะ จะต้องทำอะไรกันบ้าง ต้องติดตามค่ะ แต่ว่าสัปดาห์นี้นะคะ อย่าลืมนำเรื่องราวที่ได้เห็นในวันนี้ไปปรับใช้กันด้วยนะคะ ผลผลิตจะได้มีคุณภาพ กำไรจะได้งามงามค่ะ